คอม แอร์นะครับคอมตู้เย็นนะครับ ถ้าใช้ไฟตัดนะครับ มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือปลอดภัย ข้อเสียก็คือ กินทองแดงแล้วก็กินเหล็กนะครับหลายมิลนะครับกว้างมาก ส่วนถ้าใช้ เครื่องตัดเหล็กตัดนะครับหรือว่า เจียตัด ก็ทำให้เปลืองใบนะครับ เปลืองใบ แล้วก็ เสี่ยงต่อใบแตก ใส่ศีรษะเราด้วยนะครับ แต่ข้อดีก็คือ กินเจีย กินเหล็กน้อยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆคน วันนี้ผมจะมา ทำงานเกี่ยวกับ การ แกะบอร์ดนะครับใครชอบงานแกะ แกะอะไรครับแกะสามขานี่แหละที่ผมแกะนะครับ นี่เป็นสามขา นะครับ สามขา ที่ใส่ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นตะขาบนะครับ ตัวนี้เขาเรียกตะขาบ แกะตะขาบนะครับผมใช้มีด นี่ นี่ครับ เออแคะ นี่ครับ นี่นะครับตะขาบ สีแดง นี่ก็ตะขาบนะครับ ใช้มีดแคะนะครับ ให้ได้ขามันนะครับขา ขาตะขาบนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ขายเป็นบอร์ดขยะนะครับเอาออกหมดแล้ว ไม่มี นะครับหมดแล้วมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้ก็มีบอร์ด บอร์ดเขียวนะครับ ตัวนี้บอร์ดเขียว ต้องแยกสายไฟอันนี้บอร์ดเขียว สายไฟตัวนี้ช่างกิโลขายครับสายไฟ นี่ครับสายไฟ นะครับ อันนี้ก็ทองแดง นะครับทองแดง แยกไว้ ทองแดงช่วงนี้เออราคาดีแกะ ออกเลยนะครับ นี่ครับ ครับแกะเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไร ก็ หมดนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดทีวี นี่ครับ บอร์ดทีวีนะครับ แกะทองแดง ทองแดงครับ ทองแดง อยู่กับหม้อแปลง อันนี้ ภาษาผมเรียกเองครับผมเรียกเองหม้อแปลงทีวี แล้วก็แกะ สามขานะครับสามขาตอกให้ขามันขาดนะครับ แล้วค่อยเคาะออกมันจะออกง่ายครับทำให้บอร์ดไม่แตก นี่ครับ แยก นี่ครับ ตอกออกเนี่ย ทำให้บอร์ดไม่แตก นี่ครับ บอร์ด บอร์ดไม่แตกนะครับแล้วก็ทองแดง ขี้ดินครับ จึงต้องข้ออยู่พื้นปูนนะครับ นี่ก็เป็น tuner นะครับตัวนี้ เคาะ tuner ไว้ขายครับ tuner กิโลหนึ่งก็ หลายบาทเลยนะครับ กิโลหนึ่ง ปัจจุบันน่าจะหนึ่งร้อยบาทนะครับ tuner ส่วนตะขาบนะครับผมส่งปัจจุบันก็อยู่ที่ ประมาณ กิโลละห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มี ทองแดงนะครับ มีไหมครับตัวนี้ขอดู มี มีครับ ทองแดง นี่ครับ ก็หมดแล้วครับตัวที่จะเอา เสร็จ นี่ครับ อันนี้ชิป ไอซีแบน หรือว่าไอซีแบนนะครับ แพงครับตัวนี้ ตัวกิโลละสองพันบาท นี่ครับ สองพันดูใกล้ๆเลย สองพันเป็นยังไง แต่มีน้อยครับ สองพัน หายากไม่ค่อยมีครับกิโลละสองพัน นี่ครับ นี่ครับ จูเนอร์นี่ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ